ไม่ไม่ไหวยังวะ เฮ้ยมันมันกินไวยังวะ มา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  น้ำร่วงน้ำร่วง ไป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  โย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  ไอ้เหี้ย มันกินไม่ได้ พอแล้วไม่ต้องหมดแล้วพอแล้วพอแล้ววางเลย พอแล้วพอแล้ว พอแล้วพอแล้ว
อิ่มเลยเจนนี่อิ่มเลย
ไปเลยไปเลย เอาไอ้เหี้ยเอ้ยไปเลยเลยเลย บี้อ่ะบี้บี้ไปเลยบี้บี้บี้ ไม่ตายกินอย่างเงี้ย น้ำน้ำน้ำ